แต่เราจะปิดท้ายช่วงนี้ ด้วยการประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความจริงเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใหญ่ๆจริงๆเนี่ย วันที่ 9ปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืม ค่ะ
วันที่10เกิดการประทะกันระหว่างคนเสื้อแดงกับคนเสื้อสีน้ำเงิน
ค่ะที่การประชุมอาเซียนที่พัทยานะคะ
นะฮะ
ค่ะ
วันที่11คนเสื้อแดงบุกเข้าไปในโรงแรม
ค่ะ
ที่การประชุมจนกระทั่งต้องยกเลิกประกาศฉุกเฉินพัทยา5ชั่วโมง
ค่ะ
แล้ววันที่12ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกทม ผู้ชุมนุมบุกกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ต้องใช้คำว่าร้ายแรงที่สุด
อืม
นะครับท่านผู้ชมฮะ เราปิดท้ายด้วยภาพ บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ว่านี้และหวังว่าจะกลับเข้าสู่ความสงบโดยเร็วนะครับท่านผู้ชมฮะ ไป ฟังแล้วก็ไปชมประมวลภาพเหตุการณ์ด้วยเพลงที่ผมยังคิดว่า คำนี้ น่าจะมีคนพูดถึงเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะทำอะไรก็คือว่าถึงวันนี้เนี่ยยังมีประเทศไทยอยู่นะ
ค่ะ อืมค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
ผมขอเรียนย้ำรายละเอียดตรงนี้เพียงเพื่อที่จะบอกครับว่า ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต และ เจ้าหน้าที่ได้พยายามทุกวิถีทางที่จะให้การทำงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีความเสียหายน้อยที่สุด
ในพื้นที่ที่มีการปฏิบัติภารกิจในลักษณะของการใช้กระสุนซ้อมรบนี้เนี่ยจะมีผู้สื่อข่าวอยู่เป็นจำนวนมาก ตรงนั้นเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีครับว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้กระสุนจริงในการยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ผมคิดว่าท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับมาในวันเดียวกันนะฮะขอให้ทยอยกลับนะอาจจะกลับช้าบ้างนะฮะก็คงจะไม่เป็นไร เพราะ เราจะไม่พยายามที่จะ กำหนดข้อจำกัดกำหนดข้อห้ามต่างๆ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของท่าน
So when they come together, that is the biggest ever in Thai history. And they just want to have.
จึงจะขออนุญาตนี้กราบเรียนเตือนพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครในทุกพื้นที่นะครับ รัฐบาลกังวลใจว่าในคืนนี้ฝ่ายผู้ก่อการจลาจลอาจจะกระทำการก่อวินาศกรรมในหลายพื้นที่
พี่เขาก็ยิงโดนป้อมตายแล้วยิงเขาอกเลย
แล้วแอคเป็นไงวะ
แต่เขาเราเอาท้อง
แอคไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวคนนี้ตายแล้วพี่
ว่ามันก็มีไหม้มาแล้วเนี่ยเราก็ป้องกันชุมชนนะครับ แล้วเนี่ยพอสักพักก็ไอ้พอผมเนี่ย
ผมอยากให้พี่เข้าไปถ่ายดูในบ้านหน่อยครับมีแต่ลูกเด็กเล็ก
มันเป็นแบบชุมชนนะพี่ชุมชนแออัดนะครับใช่ครับเราต้องปกป้อง
ในช่วงค่ำ ก็มีเหตุการณ์ที่น่าเสียใจเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องของการปะทะกัน ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม กับพี่น้องประชาชนในชุมชนในบริเวณนางเลิ้ง ซึ่งผมทราบว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นพี่น้องประชาชนในชุมชน2 ราย และบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งเนื่องจากถูกยิง ผมตั้งใจที่จะให้ช่วงวันหยุดนี้ เรา คืนความสงบสุขและความเป็นนิติรัฐความเป็นบ้านเมืองที่ปกครองด้วยกฎหมายให้กับสังคมไทย ผม ยังตั้งใจที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จโดยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายซึ่งขณะนี้มีความเป็นเอกภาพมีความหนักแน่น
ระหว่างเดินทางที่พากลับบ้านเราต่างมีฝัน อันแตกต่างกันบางคนฝันไกลถึงดวงตะวันแต่อีกหลายคนฝันถึงพระจันทร์ คนเราเรียนโลกทั้งเหมือนและต่างลงรายละเอียดตามความนึกฝันแต่สิ่งที่มี ทั้งเธอและฉัน จงอย่าลืมกันยังมีประเทศไทย มีข้าวในน้ำมีปลาในน้ำพื้นป่าชุ่มช่ำพืชสัตว์หลากหลายปลูกข้าวภาคกลางยางพาราภาคใต้ภาคเหนือลำไยผลไม้ทั้งปี หาดทรายสวยงามน้ำทะเลใสอุ่นประเพณีงานบุญสงกรานต์สนุกดีต่างชาติเที่ยวไทยชอบไปทุกที่ชนบทวันนี้เคยฝรั่งยังฟังตาย เรามีประเทศที่รักที่ควรหวงแหน ไม่มีที่ไหนทดแทนอบอุ่นทั้งกายและใจ ลูกหลานเหลนคง ดำรง สืบเผ่าสืบพงคงความยิ่งใหญ่ ให้เราได้ภาคภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นคนไทย ที่ยังมีประเทศไทย